สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ชุลมุนวุ่นวายแต่เช้า ลูกบ่าวมันเอาไอโฟนไปแช่น้ำ <laughs> หรอยเลย นี่ แม่ยายได้หอยลายมาเล็กเช้า ไปตลาดมา ผมก็ต้องจัดเลยแหละครับ มากินด้วยกันครับผม หอยลายผัดพริกเผานี่ เห็นไหมนี่ มันสด ตอนวางมันก็ยังอ้าปากอยู่เลย ผัดให้ถึงๆ เครื่อง พริกป่น น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม เท่านี้เองครับ จอมๆ อย่าผัดจืด ผัดแบบนี้ บอกถ้าผัดจืดไม่อร่อยเลย ฝรั่งบอกว่า ดูเธอกินอันนี้อร่อยมากว่ะ อร่อยจริง เด็กน้อยงอแงไม่ยอมตัดผม ทำพรือดีอะ อายุ 2 ขวบไม่อยากตัดผม ตัดยากยาก รถมากเลยนี่ ปีใหม่แล้วขับรถระวังกันนะครับผม ไปไหนมาไหน ใจเย็นๆ ก่อนเลี้ยวมองก่อน ไม่ใช่เปิดไฟเลี้ยวก็เลี้ยวเลย บอกพันนี้เลยครับ เจอทุกปีครับผม แกะได้หลายตัว โอ้ ยายหมา ยายหมา <laughs> ไม่ยอมให้ตัดผมครับ เอาคำหรอยๆ มานี่นะ <laughs> ใจเด็กก็ไม่ชอบตัดผมอะครับ ตอนเด็กๆ แปลกจัง อีตัดให้เป็นทรงนี่ตัดยากเหรอ เด็กน้อย เล็กๆ ก็ไม่รู้เรื่องอะไร นานๆ ก็เริ่มรู้แล้วทีนี้ ตัดสองสามหนก็เริ่มรู้แล้ว ข้าวหมดแล้วนี่ กินกับเล่นเลย ใบหรานี่ไปซื้อมานะ อันนี้แต่บางแสนนี่ก็มีก็ลุยแล้ว หอยพันเนี้ย แบบดีๆ เลยอะ หากินยาก ก็บอกว่าหอยลายหายไปจากระบบเป็นอาทิตย์อะครับ หาซื้อไม่ได้ แปลก อันนี้ก็เรียกว่าฟลุก อ๋อ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว คำสุดท้ายแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ไปเลยบ่าวก่อน เอา ตอนนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ